หน่วยงานราชการในจังหวัดลำพูน ร่วมนำรถยนต์ราชการตรวจวัดควันดำ ตามนโยบายของจังหวัดลำพูนในการลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้เชิญชวนส่วนราชการ ภายในศาลากลางจังหวัดลำพูน นำรถยนต์ราชการตรวจวัดควันดำ ตามนโยบายของจังหวัดลำพูน ในการลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยมีนางสุภมาศ ลีลารักษ์สกุล ขนส่งจังหวัดลำพูน นายธนา นวลปลอด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูน ร่วมตรวจเยี่ยมการทำงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำพูน ที่บริการตรวจวัดควันดำรถหน่วยงานราชการ ตามมาตรการป้องกันและลดมลพิษที่ต้นทาง หรือแหล่งกำเนิด และมาตรการด้านการขนส่งและการจราจร โดยเครื่องตรวจวัดควันดำ ระบบวัดความทึบแสงแบบพกพา สำหรับผลการตรวจวัดควันดำในครั้งนี้ มีรถยนต์จากส่วนราชการเข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 15 คัน ซึ่งไม่พบค่ามลพิษจากรถหรือควันดำเกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้เป็นการตรวจวัดค่ามลพิษควันดำเพื่อลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ตั้งแต่ต้นทางในจังหวัดลำพูน นอกจากนี้จังหวัดลำพูนมีมาตรการ และการรณรงค์เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหา ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขอนามัยที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูน ข่าว News24 สถานีประชาชน ภาพข่าวโดย ภัสกร นันทวิชัย ผู้สื่อข่าวจังหวัดลำพูน เกษร เต็งชู รายงาน